ดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆสวยๆอ่ะหมุนยังหมุนยังหมุนกันหมุนกันหมุนอ่ะจับมือกันแท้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 เออแท้แท้กันแท้แท้เออรวยเก่งมากรวยจะกินขนมพี่น้องดูดูดูก็ทำนะถ้าเขาจะกินขนมก็จะทำแบบนี้เลยเอ๊ะใครใครสวยใครสวยมารวยสวยเออใครน่ารักน่ารักมารวยน่ารักใครดื้อใครดื้อใครดื้อบอกมามารวยก็ดื้ออีกเหรอโอ้โหเอาทุกอย่างเลยเหรอเนี่ยฮะ คนคนเดียวเอาทุกอย่างเลยเหรอเอ๊ะจะกินขนมใช่ไหมอ่ะจับมือกันก่อนจับมือก่อนในความรู้จักกันก่อนไหนรักกันรักกันนะรักกันก่อนเออรักกันเออมารวยรักกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมจะอยากได้ขนมอ่ะเห็นไหมนั่งก่อนนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนเออนั่งยิ้มสวยๆแล้วค่ะเนี่ยยิ้มสวยๆแล้วเออมารวยยิ้มสวยไปค่ะเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้ตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ เออมารวยยิ้มสวยก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเออนั่งก่อนขอถ่ายคลิปนิด <laughs> ขอถ่ายคลิปหน่อย สวยมารวยสวยมารวยสวยจับมือกันกันจับมือจับมือโอ้มารวยรักรักรักมากนะรักมากไหมรักมากรักมากเอ้ย ได้แล้วค่ะได้ขนมแล้วเนี่ย ไป ได้แล้วค่ะนี่แหละค่ะถ้าเขาอยากได้แล้วเขาจะทำทัน